สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้ผมเชฟกระทะฮ้างอุ้ยฝานี่ฝานี้ สิมาเฮ็ดปลาหนึ่งไข่ครับนี่ใส่ปลาลงไป แล้วก็นี่ ตอกไข่ลงไป ใส่น้ำลงไปจักหน้อยแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่แล้วก็นี่ใส่ ผักบุ้งลงไป ปิดฝาไว้15 นาที แทมแทมแทม ว้าว ผมเป็นเชฟอาหารไทยอยู่หลายประเทศ เช่น ลอสแองโกริส
โห ทำส้มตำปลาร้าเนี่ยฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่ใส่ปลาร้าใครทำไปเรียกมันมาเส
ครับครับครับ
ทำไมทำรสชาติด็อกไม่แดกแบบนี้ล่ะฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่ใส่ปลาร้า
มันกระแสบอยู่ด้วยครับ ส่วนปลาร้าถ้าคุณนายไม่แดกทำไมไม่สั่งตำไทยล่ะครับ
เชฟกระจอกกระจอกแบบแกกล้ามาเถียงพระมารดาอย่างฉันเหรอฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำ
คุณคะ พอได้แล้วค่ะ คุณทำกับเขาเกินไปแล้วนะคะ
อ๋อ นี่เธอเป็นลูกของมันเหรอมันเสือกเรื่องของมันอะ
ค่ะ และถ้าคุณยังไม่เลิกทำแบบนี้ฉันจะถ่ายคลิปประจานคุณ ลุงไม่เป็นไรนะคะ
ขอบใจหนูหลายๆด้วยจ้ะ
เออคุณลุงเป็นเชฟเหรอคะ พอดีหนูกำลังหาเชฟไปทำอาหารให้ที่ปารีสค่ะ
อีหลีบ่ ได้เลยจ้ะ
แต่ว่า ลุงต้องออกค่าใช้จ่ายเองก่อนนะคะ พอดีหนูต้องทำเรื่องเงินแล้วก็ส่งให้ภายใน30 วันนะคะ
ได้จ้ะได้ เฮ้ยไอ้ขี้กาก น้ำมาเดินโกบกู
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ค่ะ
เฮ้ย ใครไซให้แกเอาเสื้อสกปรกมาเซ็ต
แล้วคุณจะให้ฉันใช้อะไรเช็ดล่ะคะ
ลิ้นแกไง เลียจนกว่าฉันจะพอใจ
ก็ได้ค่ะ
ตามหาลูกฉันให้เจอนะ
อุ๊ยนี่หนู ลุกขึ้นเถอะเดี๋ยวลุงเช็ดเอง
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
<laughs> ก็เธอคนนี้ทำน้ำหกใส่เกิบผม ผมบอกไม่เป็นไรแต่เธอก็ยืนยันว่าจะเลียทำความสะอาดให้
ที่จริงแล้วอ่ะฉันได้เห็นเหตุการณ์ที่แกทำเลวทุกอย่างเลย
ถ้าจังสั้นเดี๋ยว ผมขอโตัวก่อนเด้อครับ
คุณคะ ที่จริงแล้วอ่ะฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยนะฉันอัดคลิปไว้แล้ว คุณสามารถเอามันไปประจานได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ถ้าคุณไม่คิดจะเอาคลิปนี้ไปฟ้องอ่ะ ฉันก็มีแผนที่จะจัดการคนแบบนั้นนะ
สุดท้ายแล้วผมโดนหลอกหมดเงินไปเกือบครึ่งล้านผมเลยต้องมานั่งไลฟ์เพื่อหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวซอย support ลุงคนนี้หน่อยเด้อครับ ซอย support ลุงคนนี้หน่อยเด้อครับ
คุณใช่นายมานพ ณ พลัมหรือเปล่าครับ
อ๋อครับ
เชิญไปโรงพักกับผมด้วยครับ ผมได้รับแจ้งว่าคุณขโมยเงินในร้านอาหารที่คุณทำงานอยู่
ฮะ ลุงนี่นะ
สะใจฉันจริงๆเลย ใช่ค่ะ เห็นว่ามันโดนจับแล้วนี่ ฉันรู้แหละ มันก็สมควรแล้วล่ะ
ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ